นั่นครับขวามือเซนต์วินเซนต์เดี๋ยวเราจะเดินผ่านทะลุไอตัวที่ทั้งหมดนั่นแหละครับเดินยาวเข้าไปทะลุข้างในไปเลย ผ่านกลางเมืองกรุง bern ไปเลยแม่น้ำขวามือที่ท่านเห็นตอนนี้ชื่อว่าแม่น้ำอาเล่นะครับ แม่น้ำอาเล่ส่วนเมืองที่อยู่ทางด้านล่างท่านเห็นไหมครับที่เชงบอกว่าเขาแบ่งกันสองฝั่งนะมีตังอย่างพวกเราเราจะไปเดินกันด้านบนนะครับในสมัยก่อนคนปกติแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีการแบ่งแล้วนะครับเมื่อก่อน
ครับ โอเค โอเค มาละอ่ะไปช็อตต่อเลย
เราตลอดทางเลยเนี่ยนะครับและเดิน
นี่คือทางเท้า บ้านเมืองที่ตรงหลังคาก็จะมีซุ้มหน้าต่างอยู่บนหลังคาด้วยเนี่ย อิทธิพลจากฝรั่งเศสผสมเยอรมัน การคุมโทนของอาคารก็ยังอยู่ในลักษณะที่ดีมาก
มาขับรถไป20 นาทีแล้วก็นั่งรถไป เพราะว่า
แล้วลูกเต้าอยู่ที่ไหนกันนะ
ไปญี่ปุ่น
ตายสองต้นนั่นไงสีน้ำตาล สายไม่ชอบเลย
เขาพากันอยู่รัส
ใช่ใช่เขาจะผ่านใช่ไหม
ไปดูไอ้หอนาฬิกาตุ้งอะ
อ๋อรายการแล้วเขาไม่ดูตี
เนี่ย
น้อยคนท้องถิ่นจริง เพราะวันนี้มันตอนทำงานในเกี้ยว
อ๋อ
ใช่ป่ะส่วนมากเนี่ย
เดี๋ยวให้
ตลกดี
ดูไอ้ตัวเนี้ยดูความตลกของลูก
มา
เนี่ยเหรอเนี่ยหนู
อ้าวนู่นเขาถ่ายรูปรวมกัน
ไปถ่ายรูปรวมกับเขาแม่
ไปนี่นั่งนี่
หนูก็บอกว่า
เอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ่ายรูปอีกแล้วนะคะเนี่ย
มาสีดามา เดี๋ยวให้สีดา
เราว่าเรายืนกลางแล้วนะ
นักโทษ สมัยก่อนสงสัยไม่ค่อยมีนักโทษบางคนตรงนี้ที่เป็นธนาคารสวิสเนี่ยพี่เฮียลองมองไปสวิสเนี่ย Swiss Nationalbank อันนี้เป็นธนาคารสวิสค่ะ
Swiss National Bank
เขาบอกว่าคือ ที่เก็บทอง
พี่เชียงได้ยังไงอ่ะ
ถ่ายรูป เป็นถ่ายรูป
เดินเข้ามาในตลาดนัด มี สตรีทฟู้ดสไตล์ switzerland มีขายทุกอย่าง มีขายทุกอย่าง นี่เป็นสตรีทฟู้ดสไตล์สวิส มีแผงผลไม้ นี่เดินเข้ามาในข้างๆอาคารรัฐสภา ด้านหลังของอาคารรัฐสภา
ไม่มีตำรวจไม่มีอะไรมากั้นเลย
สวยมากมาย
ไม่มีใครมารักษาเลย
เนาะไม่เหมือนที่แบบ อะไร top secret อะไรแบบ ใช่นี่แหละนี่แหละตรง